ฮัลโหล นี่ของบ้านเรานี่ มีเนื้อหมูไหมเนี่ย
ไม่มี
อันนี้อันนี้เท่าไหร่ อุ้ย ยี่สิบนี่ อันนี้มีกล้วยข้างในหรือเปล่านี่อย่าลืมนะครับแวะมา
ข้าวต้มผัด
ฮะ ข้าวต้มผัด มันมันแบบไหนอ่ะ
ก็ยังโง่เนาะ
อ๋อ เอาคั่วก็บอกว่าผัด อ๋อครับ วันนี้มาก็เนี่ยดู มาเจออีกแล้วเนี่ยมาทำ มาก็มาก็มีแต่ซื้อเขาอย่างเดียวเขาไม่ให้กินหรอก
ใบระใบเรียนแต่เองเถอะอันเรียนปอปอเรียน
<laughs> อ่ามาเลยโชว์แล้วเข้ามา สิบบาทสิบบาทอันนี้ถั่วทำเองด้วยนะ นะเดี๋ยวกินถุงหนึ่ง นี่มาได้ของกินอีกแล้ว เศรษฐีนี้ถ่ายแล้วเนี่ยวันนั้นน่ะ
ไม่ได้ถ่ายตัวนี้เนี่ย
เออวันนั้นไม่ได้ถ่ายตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องชิมครับ
อาชิมเลย
นี่ คือ เศรษฐีนี่เขาไม่หวงหรอก เพราะว่ายังไงเขาก็รวยอยู่แล้วเนี่ยไอ้กิมจู กิมจูเนี่ยเขาขายสิบบาท
ว้าว
<laughs> ใช่ไหม
ยี่สิบค่ะ
อ๋อยี่สิบขอโทษขอโทษยี่สิบนึกว่าไม่เห็นเขารวยแล้วเลยแบบว่าเขา คิดว่าเขาคงไม่อยากได้ตังอะไรมากมายหรอก
ไปแล้วก็จะต้องยิ่งอยากได้เยอะ
<laughs> อันนี้ยิ่งรวยยิ่งอยากได้นะ นะวันนี้ก็แวะมาชิมเขาหน่อยนะครับ แล้วก็มาดูป้าแววด้วย ไม่
มามาอะไรนะเข้ามาชิม
อันนี้โต๊ะ ไม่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 โต๊ะมาซื้อขนมแล้วเขาแถมเปลือกกล้วยด้วยนะ แต่โต๊ะเอาเปลือกกล้วยไปทำอะไร
ให้วัว
ยี่ นี่มาแย่งของผมเองแล้วนี่ เอาไปให้ไก่
อ๋อเอาไป
อืมไม่พูดเล่นหยอกนี่เอาไปให้นี่ นาผมเอง เศรษฐีเจ้าของห้องแถวนะนี่ไม่ธรรมดา นี่ดูเสื้อนี่ดูเสื้อก่อนเนี่ย เศรษฐีก็ใส่เสื้อกันแบบนี้ครับ ผม ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วแกชอบใส่แบบเนี้ย
ใส่จนตายเลย
<laughs> ครับคือแกชอบใส่แบบเนี้ยบางครั้งเนี่ยข้างหน้าดีนะตรงกลางนี่ผ่าหลังมานี่เลยแกชอบใส่แบบเนี้ย ไม่ผมว่าผมจะลองใส่แบบนี้ดูเผื่อผมจะรวยเหมือนแกนะ เนี่ยเจ้าของห้องแถวทั้งนั้นเลยนะครับห้องแถวฝั่งเนี้ยร้านอะไรร้านเขานี่ โอ้มายึดร้านอีกแล้ว
จ่ายทันทีครับ
เฮ้ยนี่โอ้วันนี้รับทิปเยอะดิ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
เขามายึดร้านแล้ว
โอ้ยแล้วป้าติ๋วไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่มีที่อยู่
โอ้ไปอยู่เล้าไก่ผมดีกว่าไหม
อยู่เล้าไก่
<laughs>
ทำเล้าเป็ดเล้าไก่ให้หน่อย
ไม่หรอกป้าติ๋วเขาได้ที่ใหม่ที่ทำเลดีกว่านี้เขาก็ไปแล้วครับทิ้งให้พวกเราอยู่เงี้ยเนี่ยกองอยู่ออนยอเอเล่อยู่เงี้ย <laughs> นั่น เออแน่วางก่อนวางก่อนนี่ ดูแต่ที่นี่เขาทำเขาปั้นเขาปั้นแบบนี้แล้วเขาเขาก็นั่งหัวเราะแล้วก็นั่งยิ้มนะ ผมก็ ไม่เข้าใจ <laughs> เนี่ย มานี่ก็ นี่ <laughs> ได้มาอีกแล้วนี่ป้าแววฝากให้แม่นะครับ
อ่า
อันนี้
ยายนานเยอะมาไม่ได้ฝากขนมไปให้ยายกิน
ใช่ อ่ะนี่ครับ
โอเค
นี่ เห็นไหมเรา
ตั้งใจทำขนมอยู่
ใหญ่
ตั้งแต่ที่ที่อยู่อันนั้นก็
นี่ครับก็คือมาสี่แยกก็แบบนี้ครับชาวสี่แยกเราไม่แรงน้ำใจนะก็คือมาแล้วบางคนเขามีอะไรที่พอให้แบ่งปันเราได้เราก็เขาก็แบ่งปันนะครับ ครับ เดี๋ยวรอวันหลังจะมาขอแบ่งเงินกับเศรษฐีนีนะครับเพราะว่าเขาเขารวยมาก
รวยมากอะยกแบ่งให้
นี่ <laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะแบ่งให้จำไว้นะเราจะแบ่งแล้ว
รวยมากเดี๋ยวจะแบ่งให้
คือที่จริงไม่มีอะไรหรอกมาเล่นๆเนี่ย มาก่อกวนเขานี่ มาปั่นเขานี่ อันนี้เอามาส่งที่ไหน
อันเดียพัดค่ะ
โหมาส่งร้านเนื้อย่างนี่เจ้าของร้านหมูกับปลานิล นะครับ โอเคครับ โอเคครับไปส่งได้เลยครับ เมื่อกี้ป้าติ๋วไปย้าย <laughs> ไปย้ายของนี่เขามาทำอันนี้ให้ นี่ป้าติ๋วชอบแบบนี้เหรอ
เติมตลาดนี้
ฮะ
ต่อเติมงานต่อเติม
เอาต่อเติมเอาไม่ใช่ไม่ใช่มาเราเมาทั้งหลังบ่
บ้านมาก่อน
เอาบ่
อันนี้มาเติมข้างหลังต่ออีก
ไม่ไม่บ้านบ้านมาก่อนนี่หมายถึงว่าเราทำมาให้เขา
ครับ
ก็ก็บวกไปที่ตกไปเท่าไหร่บางทีผมก็อยากได้แบบนี้เหมือนกันนะ
ก็ประมาณสามสี่กว่าแหละ
สามสี่หมื่น
ครับ
อ่ะประมาณสามสี่หมื่นนะครับประมาณนี้นะครับจะสวยนะผมว่า ก็แล้วก็มีมีโต๊ะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยหรือเปล่า
ครับ มีหลายอย่าง
ขออนุญาตดูข้างในได้ไหม นั่นแหละเจ้าของไม่อยู่หรอกป้าติ๋วเจอกันอยู่นู่นเลยเมื่อกี้ โอ้ป้าติ๋วตัวใหญ่จะมานอนห้องเล็กๆนี่ได้ไงอ่ะ นี่ หลักนี้ก็อยู่ประมาณหลักสี่หมื่นนะครับ นี่ก็น้องโลโซคนบ้านผมเองนะครับ น้องๆบ้านเรา ก็มาช่วยงาน <laughs> ก็ดูครับผมทำกัดจริงเหรอเนาะ ป้าติ๋วมาแล้วครับ
ได้เงินก้อนเชีย
เออ ดีอ้าววันนี้แวะมาก็ แวะมาดูกระท่อมป้าติ๋วนะครับสี่หมื่นนี่ เจ้าของเขาอยู่นี่นะครับคนทำ คุณปุ๊นะครับแล้วก็ลูกชายนะครับนั่น น้อง โลโซนะครับเจ้าของเลี้ยงไก่ตั้งแต่ อซูมหนึ่ง <laughs> ตอนนั้นเขายังเด็กอยู่นะตอนนั้นอ่ะ อ่าเลี้ยงไก่ด้วยเลี้ยงเขาเลี้ยงอะไรเลี้ยงปูด้วยหรือเปล่าตอนนั้นเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงหนู ตอนนั้นนะครับตอนนั้นยังเรียนอยู่ เดี๋ยวนี้ก็มีเมียหรือยังก็ไม่รู้ มีหรือยังโลโซ มีเมียแล้ว นี่ไม่ตอบแสดงว่ามีเมีย อ่ะครับเดี๋ยวไปหา วันนี้ก็แวะมา ตามมาดูป้าติ๋วนะครับเห็นป้าติ๋วย้ายร้านนะครับ ไหนๆก็มาแล้วมาดูนี่ เอ๊วันนี้รู้สึกว่า
ร้านให้หน่อย
ไม่รู้สึกว่าดูดีขึ้นไปทำอะไรมาเนี่ย
ไม่ก็ดูแลตัวเอง
ไม่รู้สึกว่าสวยขึ้นนะ
จริงเหรอ
จริงไม่เหมือนตอนอยู่นู่น
ขอบคุณมาก
ไม่รู้สึกว่าเกลี้ยงเกลาขึ้นนะสงสัยมีความสุข
เออมีความรัก
เนาะ เอ๊ะมีความรักยี่อ้าว เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เอาแล้ว นี่เขามีความรักเมื่อก่อนเนี่ยเขาสองพี่น้องก็เนี่ยมาอยู่ตรงนี้
ช่วยโปรโมทให้หน่อย
นี่ครับร้านสองพี่น้องนะครับแล้วก็เมื่อกี้ตามป้าติ๋วมานะครับป้าติ๋วย้ายร้านก็แวะมาดูว่า ย้ายร้านแล้วเขามาอยู่ยังไงนะครับพอดีก็เนี่ยเขาสั่งกระท่อมมาจากหมู่บ้านผมเองนะครับในสี่หมื่น นะครับกระท่อมนี้ เป็นของป้าติ๋วนะครับ อ่ะเพลินๆวันนี้ ผมมีแต่ของน่ากินเท่านั้นนะอยากกินโค้กด้วยอ่ะ
คนก็น่ากินนะ
จริงเหรอ
จริง
และสามีล่ะ
สามีก็อยู่ที่บ้าน
<laughs> อืมอร่อยจริงๆ อ่ะวันนี้ไปแล้วครับคนสวย
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ
ครับผม
มา ร้านสองพี่น้องด้วยนะคะ มีกับข้าวตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ แล้วก็อาหารตามสั่งด้วย
ครับผมเบอร์โทรไหม
มีกะทิด้วยค่ะ มีค่ะ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง ห้าหนึ่งสี่สอง หนึ่งหกสี่ค่ะเจวิวคนัสวยนะคะ
คร บ ครับขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเอาวันนี้เอาขนมมาให้ป้าแววนะครับโอ้ยป้าขนม ขนมป้าแววให้มานะครับนี่ครับ ก็ป้าแววฝากมาให้แม่นะครับ ฮะ
มันไปเมื่อเราลูกเพิ่มกระทองลูกฟอง
ไหนอ่ะอ๋อข้าวไก่ เนี่ยป้าแววบอกว่าเห็นแม่ลำบากก็ ฝากขนมจีนมาให้
อืมโอ้ยจะรู้จี
นี่ป้าแววให้บ่อยมากเลยนะครับเพราะว่าสงสารแม่นะครับ
แม่ก็ย่อยลงกีแต่จีอาเบก
นั่น แม่ก็ฝากขนมไปด้วย เนี่ยอยู่ในนี้นะ No โอ้อันนี้ก็มีอีก ได้เศษขนมอีกแล้ว
Baby, you give me ice and fire.
อ่ะ
You're giving me wind and rain.
อ่ะเดี๋ยวอัน นี้เอาไปไว้ให้ไก่นะครับ
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
เอาลูกนู้นด้วย
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak.